โอเคครับเกมดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะฮะวันนี้มาอยู่กันไต่ rank แบบ Solo นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยดอยจะไม่ได้มา Solo แบบเป็นตาตาละดอยจะ Solo แบบเป็นวัน <laughs> โอเคนะครับก็อันนี้ดอยอัดไว้ก่อน stream นะครับตอนนี้ดอยอยู่ที่10ดาวนะครับดอยก็จัดไว้ทุกตาแล้วก็เอาแบบเป็นไฮไลท์แต่ตามาดูแล้วก็เป็นสรุปผลในช่วงท้ายๆนะครับว่าแบบวันนี้เล่นมาได้กี่ดาวเสียกี่ดาวนะครับแล้วก็ชนะแพ้ยังไงสกอร์เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูในการไต่ rank วันแรกนะครับ Road to Top 100ของดอยนะว่าใช้เวลากี่วันนะครับวันแรกจะได้กี่ดาวไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะฮะ พอรีเลือดได้นิดหน่อย เขาจะคุ้มกว่าหน่อยๆเลย
We will create a new world with our own hands.
ตายเนี่ย เอ๊ะ นี่นะขอตั้งใจเล่นก่อน เยอะนะตรงนั้นสองตัวเยอะ 4-5 ตัวได้มั้ง พอตอนนี้ทีมเขาเนี่ยเอเรนดอร์ตัวเดียวเลยล้วงให้ได้จริงมันก็ต้องใบ้ให้ได้ช็อตเดียวน่าจะเอาได้ตอนเนี้ย
For a better future.
ถ้าเราดักได้ระหว่างทางอาจจะมีโอกาสละช็อตนี้แหละผมก็ต้องจังหวะนี้จังหวะเดียวนี่แหละ
Always prepare.
ร้อยแค่นั้นแหละ จบกันหรือยังล่ะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมไปตาแรก นั่นแหละไวโอยังแบกอยู่ เหี้ย
Shut down.
เด้ย อายจะได้วะ
Onslaught.
I kill for a living.
Double kill. You have defeated an enemy. Triple kill. Shut down. Victory!
ไปท้ายได้อยู่มีตาตึงๆฮะ
An enemy has been defeated.
Let the dance begin.
Double kill. Your team. You have defeated an enemy. Double kill.
Step first, thrust later.
You have been defeated.
เมื่อกี้ดอกโดนก็น่าจะยังเล่นไม่ได้ ต้องดอดโดนคาเฟนี่ก็ลำคาเฟนี่ให้ตายตรงนั้นเลย ยากจังวะ โอ้ ไม่ไหววะเละ เจอ carry สองอะเละตลอดเลยวะโดนยิงตายเฮียตัว มาเจออะไรวะเนี่ยวีโร่ jungle เจอตัวไคแบบซุปเปอร์ไคอะเอเลนดอร์และสลิมสนุกละงานนี้
Silence is golden.
An ally has been defeated.
Battle is nothing but
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Defeat.
ทำไมตาที่กูเล่นมาสองตาอย่างน่าลำบากกับพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ เอาไปเลย
Onslaught.
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ต้องวอร์มเยอะหน่อยไม่เล่นป่านานนะ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า ลองชิมนี่ดู
First blood.
เจ็บไปหนึ่งรอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
Tower.
เป็นหนึ่งนะ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ลองชิมนี่ดู
Triple kill.
ขอเช็คระยะหน่อย
ยังดีอยู่แต่ยังดีไม่สุด
Victory. You have
โอ้โห ไม่ช่วยด้วยตายหลุดไปละดีละ แต่ดอยยังรอดอยู่ เมื่อกี้น่าจะดึงสายแรงไปหน่อย sorry
Legendary.
เขาหลุดอะ
Your team.
<laughs> ไม่ต้องเล่นใหม่ดีก็ได้ดาวไปแต่ทีมแพ้ถ้าเกิดเขาหลุดนาอาจจะไม่เสียดาวดอยไม่ชัวร์
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
จริงเมื่อกี้น่าจะฟันไปเลยแบบวัดไปเลย
Double kill.
ก็ไม่จบพี่แครี่คุมนึกว่าจะไม่จบลึกขนาดนั้นใครวิ่งทันไม่เมื่อกี้ มันต้องได้แล้วไงเพื่อนไล่ให้แล้วอ่ะมันแบบจังหวะเมื่อกี้คือใช่มีแต่ฉันเท่านั้นที่สามารถเข้าไปร่วมไวโอเลตได้ จ้ะ
Quad kill. Legendary.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ชนะได้แก๊กโยน แก๊กมันก็ไม่ได้โยนนะข้อเสียคือตัวมันเวลาเปิด vision แล้วมันสุ่มเสี่ยงจะโดนเกี่ยวเองบ่อยเมื่อกี้แก๊กก็แค่เดินมาเปิด vision แล้วเจออาเลนอาเลนมาแค่เกี่ยวมันก็ตาย
Your team has destroyed a tower. Legendary. Your team has destroyed a tower.
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
คาเฟนี่แผ่นนี้ นี่โดน nerf มาหลายรอบแล้วนะคาเฟนี่เนี่ย Victory <laughs> ดูรับ damage ดิ 48 เปอร์ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ solo rank วันนี้นะครับเล่นไปทั้งหมดนะครับวันนี้นะเล่นไปทั้งหมด 11 ตานะฮะแพ้ไป 2 ชนะ 9 นะครับหลายๆ ตาก็เป็นตาที่ชนะแบบคูคละคูคละหน่อยๆนะครับตึงๆมาทั้งเกมชนะได้ท้ายเกมอะไรประมาณนั้นนะครับเรียกว่าดวงดีด้วยนะครับบางช็อตก็ skill แม่นอะไรอย่างงี้จบเกมได้เลยแบบ fight เดียวจบปุ๊บปุ๊บปั๊บจบเลยอะไรอย่างงี้นะฮะก็หลายหลายเกมอยู่นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นผลประกอบการดีนะชนะ 9 แพ้ 2 อะไรอย่างงี้นะครับถือว่าเล่นเสียตาดีมาก อันนี้ก็เป็นเพียงแค่วันแรกนะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ 17 ดาวนะครับก็มาดูกันว่าซีรีส์นี้เนี่ยเวลา solo rank เนี่ยเราจะไปได้กี่วันนะถึงจะถึง top 100นะครับจากวันนี้ที่เริ่มอัดนะฮะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน